พี่พี่ทหารครับ ขอบคุณนะครับที่ดูแลประเทศไทย ขอบคุณพี่พี่ทหารที่ดูแลประเทศไทย นี่อำเภออะไรสิ้นสุดปลายทางอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ ทหารไปอุบล เราก็ไปอุบล พี่ไทยวิ่งตรงไหน ตอนนี้อยู่เส้นสองสองหกนะ จากแถวแถวหินดาดนะนี่นี่พี่ไทยอยู่นี่ขอบคุณครับขอบคุณที่ส่งใจส้มขอบคุณของขวัญนะครับ ใครจะใจดีส่งของขวัญให้ต้นนะ ของขวัญชิ้นใหญ่ๆมีไหมเนอะ เดี๋ยวแอบมองก่อนมีไหมเนอะ พี่บินอยู่ข้างหลัง จุดหมายไปทางลานทุ่งศรีเมืองมาเคาะจอมาเคาะจอให้พี่ยอดแต่ดูไลฟ์สดต้นปราการ โอเคซึ้ง ซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ ดอกหนุ่มขอนแก่น อุบลอุดรน้องคาย เธอช่างเรือไกล ดอกได้ถึงยโสธร โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ เข้าอำเภอขุขันธ์ไหม ขุขันธ์อยู่ศรีสะเกษใช่ไหมหรือสุรินทร์ ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าคือ เอ่อสายหลักนะครับสองสองหกเชื่อมต่อบุรีรัมย์นะแล้วก็ สุรินทร์ศรีสะเกษ ร้องเพลงร้องเพราะเพราะอะไรถึงร้องใช่ไหมหรือยังไง เฮ้ ไปดูเปลี่ยนนายก่อน ชิใครก็ดูแต่เปลี่ยนนาย ใช่สิชีวิตเรามัน ชีวิตเรามันไม่สำคัญเรื่องนี้แหละ ได้ร่วมบุญแล้วที่หินดาดดีใจมากขอบคุณครับ โหไปหินดาดก็ไม่ยอมบอก ไม่เห็นทักทายเลยเห็นป่ะเห็นกันไหมไม่มีใครทักทายไม่มีใครสนใจเอง พี่บินวิ่งไหมวิ่งครับ วิ่งบ้างเดินบ้าง น้องเปลี่ยนนายนอนผ้าสีเหลือง โธ่เปลี่ยนนายอ่ะนอนผ้าสีเหลืองผ้าห่มนุ่มนุ่มไอเราเนี่ยนอนเสื่อนอนสาดแหม นอนอะไรนะนอนผ้าขาวม้าเออเขานอนผ้าขนหนูเรานี่มันนอนผ้าขาวม้า เขาคือท่านชายไง เขาคือท่านชาย มาแล้วรอที่หน้าสถานีรถไฟฟ้าห้วยแถลง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอ้ย เพจต้นปากกามันค้างไหมใครใครเข้าไปดู ดูเองก็ได้ทำไมต้องให้คนอื่นเข้าไปดู ค้างไหมเดี๋ยวดูก่อน เอ๊ยยังไง ทำไมภาพมันเป็นอย่างเงี้ย ผมบอกเข้าใหม่ดีกว่า ถุงทองหมายถึงเพจต้นปราการ โอ้ไม่ต้องย้ำว่าถุงทองนอนตากแอร์รู้รู้แล้วรู้แล้ว ถุงนอนเออไม่ใช่เปลี่ยนนายนอนตากแอร์เปลี่ยนนายนอนตากแอร์ผมตัวผมเนี่ยตากเหงื่อตากเหงื่อโอ้ยตายแล้ว วิ่งถึงไหนถึง ถึง เขตอำเภอ เอ้ยไม่ใช่ดิตำบลหรืออำเภอตรงเนี้ย ตำบลหรืออำเภอ ใช่ไหมครับอะไรครับ เพิ่งหันมาอ่าน คืนนี้กลับคืนนี้ไม่ได้กลับไปพักที่โคราชครับ น่าสงสาร นู่นไปสงสารเจ้าเปลี่ยนอะไรนะเจ้าเปลี่ยนนางนู่น พี่คนหน้าวิ่งซิลมากนี่พี่โอพี่โอ พี่โอคือนักวิ่งมืออาชีพนะครับแล้วก็เป็นทีมวิ่งชุดเดียวกับที่วิ่งคู่กับพี่ตูนนะครับทีมเสือเพ่นวิ่งคู่กับพี่ตูนจาก เบตงนะครับจังหวัดยะลา สู่แม่สายจังหวัดเชียงราย นะครับ ไปลำไปมาศใช่ไหม ใช่เดี๋ยวเข้าห้วยแถลงแล้วก็ลำไปมาศแต่ไม่ลำไปมาศไม่ใช่วันนี้นะไม่ใช่วันนี้ ว้ายหวานใจเข้ามาอีกแล้ว ทุกคนหวานใจเข้ามาอีกแล้วนู่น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 รถคันนี้นู่นหวานใจเปิดกระจกนี่แหมหายเหนื่อยเลยสิหายเหนื่อยเลยสินั่นมีโบกมือให้กันด้วยทุกคนมีโบกมือให้กันด้วย แหมนี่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 มีโบกมือให้กันด้วย โอ้ยจะไทยเอ้ยจะไทยแหม แหมคึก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 หน้าบานเลยหน้าบานเชียวแหมหวานใจมานี่หน้าบานเชียวยิ้มเลือ ยิ้มหน้าเมื่อกี้ยังเหนื่อยยังเหนื่อยดูดูพอหวานใจมานี่โอ้โหหน้าบานเลย นะ เออ หน้าบานเลยผ่านนางรองไหมไม่นะไม่ไม่ไม่เห็นเห็นทีมงานบอกไม่ได้ผ่านมาครับ อิดแหละใครบอกอิดไม่เลย ไม่เลย ยิ้มหน้าบานเลยเออ ได้ข่าวว่าน้องตดใส่พี่ยอดนั่นสมหน้า สมหน้าถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วสมหน้า น้องบอกน้องบอกว่าจะหลับจะนอนก็ไม่ได้นอนไปนั่งไลฟ์กันอยู่ได้ไปนั่งไลฟ์กันอยู่ได้ตดใส่เลยสมหน้าสมหน้า สมหน้า แต่เขาก็ดีกว่าเราอะเขาแค่หมาแค่ตดใส่ไอเรานี่หมาเยี่ยวใส่เนี่ย เฮ้ย เปียกไปหมดเลย เออเขาแค่ได้กลิ่นเขาแค่ได้ยินเสียง ไอเรานี่เยี่ยวใส่เลย นะ เอ ไอ เอ ไอ มึงติ๊งตองมากเลยนะ มึงบอกว่าไม่มีความเคลื่อนไหว กูก็นั่งแพร่มมาตั้งแต่กูไลฟ์เนี่ยฮะ มึงจะบอกว่าไม่มีความเคลื่อนไหวได้ยังไง เอ ไอ ฮะแล้วมึงก็จ้องแต่จะเหมือนเห่าใส่กูอะจ้องแต่จะป๊อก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 บล็อกกูอย่างเดียวเลยเออใครที่ยังไม่ติดตามช่องสำรองผมไปติดตามก่อนเลยนะ เอ ไอ เริ่มควรเริ่มควรบาทาผมแล้ว นะ เอ ไอ บดอ นะ มึงมึงได้ยินกูไหม เอ ไอ เออใครที่ยังไม่ติดตามช่อง สำรองนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูเดี๋ยวผมไม่ดูช่องสำรองผมช่องนี้ช่องนี้แป๊บหนึ่ง เสียงเหมือนพิษเปิ้ลนาคอนอันนี้ต้นนาคานะต้นนาคาไม่ใช่เปิ้ลนาคอนนะครับต้นนาคา I love TikTok โอ้ยไม่ต้องไปรักมันหรอก TikTok อ่ะ เอ ไอ มันติ้ง เอ ไอ มันงี่เง่า แป๊บนึงเดี๋ยวผมหาช่องสำรองผมให้เดี๋ยวผมให้ดูไปติดตามหน่อยนะไปกดติดไว้ ไปกดติดไว้ไปกดติดไว้ แป๊บหนึ่ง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  พูดมันก็ไม่เปิดให้เราหรอกมันจ้องจะ ไอ้นี่ผมอย่างเดียวเลย แคปแล้วเคยดูแล้ว ตามทุกช่องเลยขอบคุณครับไปกดติดตามเพจด้วยนะ เออ อ่าไม่ได้ไม่ใช่ห้วยแถลง นะครับ อะไรดีมรีสอร์ทของท่านเอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ก่อนถึงห้วยแถลง ตามแล้วค่ะ ด่าหมดไม่สน เอ ไอ เออ ก็มันในเมื่อมันอย่างเงี้ย เอ ไอ มันเป็นอย่างเงี้ย นะ จุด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 จบเซต นะครับจุดจบเซต
ผ่านซาเล้งมาแล้วโล่งมาก่อนโล่งมาก่อน
นะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะผ่าน ก็ไม่ใช่ดิ วันนี้วันที่สาม นี่จุดจบเซตอยู่ที่ริมสวนนวดเพื่อสุขภาพ ก่อนขึ้นทางข้ามรถไฟ อำเภอห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลง วันนี้ใครซักผ้าซักเองซิ ซักเองมีกระมังมามีแฟบมา มีแฟบมามีกระมังมาเออ ใส่หมวกสีดำดำไหน
ขบวนที่ใช้อยู่กมหกสิบเอ็ดนะ หัวขบวนที่ใช้อยู่กมหกสิบเอ็ดยังโล่งยังโล่ง
วิ่งถึงกี่โมงวิ่งจนจบเซตอะครับ น้องเปลี่ยนนายไปไหน เอาเพจต้นประการไม่ขึ้นคอมเมนต์อีกโอ้อะไรกันนะขนาวะ น้องเปลี่ยนนายอยู่กับพี่บิมบลือฤทธิ์หลับไปแล้วมั้งตากแอร์อยู่ในรถตู้นุ่น คุณเก่งมากหมายถึงผมหรือหมายถึงนักวิ่ง หลังพี่ไทยหมวกดำ เอ่อ น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ อ๋อ คนนี้ไง อ๋อ ใครวะ
พี่นาริจอดตรงนี้แล้วเราเดินข้ามไปตลาดแล้วนะตรงนั้นไม่มีที่จอดเขาบอก
อ๋อใครวะ มองไม่เห็น
เขาบอกว่ากั้นที่จอดรถไว้ให้หน้าตลาดนะคะตรงไหนน่าจะอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
วิ่งไปไหนครับคุณแอด สุดหล่อ ไปอุบลครับ
ค่ะน้อง
แต่ตอนนี้วิ่งถึง เอ่อช่วงหินดาดนะครับกำลังจะเข้าห้วยแถลง ยี่สิบหกมาถึงลำปลายมาศเขตบุรีรัมย์ สู้ๆนะจาก เอฟ ซี ชาวหินดาดขอบคุณครับ สี่ใบแดง ส่วนออนไลน์เดี๋ยวรอก่อนนะน่าจะวันสองวันนี้เดี๋ยวเขากำลัง ตามระบบให้นะครับ ขอเป็นแรงใจ ให้เธอได้ก้าวต่อไป พี่โอเก่งมากใช่เลย เดี๋ยวนะเครื่องผมร้อน คุณโอครับคุณโอ น้องเปลี่ยนนาย โอ้ตรงนี้มีแต่ป่า บอกไม่ถูก แถวนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับ ช่วงกมหกสิบเอ็ด ไปหาเปลี่ยนนายมาแล้วน่ารัก ผมไม่น่ารักหรอก เปลี่ยนนายนู่นน่ารัก วันนี้ที่ห้วยแถลงมีเสื้อขาย ใช่ครับผม พี่บัวเอ่อพี่บัวขาวรอรับจังหวัดอะไรจังหวัดสุรินทร์ มาสุรินทร์แล้วต้องกินสุราถ้ามาสุรินทร์แล้วไม่กินสุราแล้วก็ถือว่ามาไม่ถึงสุรินทร์อยู่สุรินทร์ต้องรินสุรา แล้วก็กินสุราเพื่อชาวสุรินทร์ กินกินกินลินลินลินกินสุราเพื่อชาวสุรินทร์มาสุรินทร์เพื่อกินสุราเออก็คิดได้เหมือนกันเนาะ น้องเปลี่ยนนายพักอยู่ในอยู่ใน ใน ในรถ ป้ายยืดป้ายยืดป้ายยืดป้าย ใช่เปล่า ใช่ เลย ทับสวายเหรออ๋อเมื่อกี้มีคนบอกว่ารออยู่ทับสวาย แถวนี้เขาเรียกทับสวายใช่ไหม บัวขาวอยู่อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ หมวกดำ ไม่รู้จักอ่ะ อยู่ก่อนได้ไหม ใจ จะขาด นอนนอ พี่โอเท่สุดๆเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ คนนี้เขาชมบ่อยจังเลยใครโน
ที่กำลังจะผ่านหลักกมหกสิบสองยังโล่งและยังโล่ง
ใครโนเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เข้าไปดู อ๋อ น้ำฝน อะไรอ่ะ วิ่งขึ้นเนินอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูกชายป่วยอาการเดียวกับพี่ต้นเลยอาการอะไรอ่ะ ไอ้นี่เหรอเขาเรียกอะไรนะ หยุดหายใจในขณะนอนเหรอ หยุดหายใจขณะนอนเหรอ พี่โออุ๊ย ขอโทษขอโทษ พี่โอยิ้มหน่อย อ่าเดี๋ยวผมบอกพี่โอให้ พี่โอบอกได้เลยยิ้มหน่อยหน่อยยิ้ม หน่อยยิ้ม หน่อยยิ้ม